คุณผู้ชมครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรานะครับ ตอนนี้โอมยืนอยู่ที่เรือเจ้าพระยาเดอะเจ้าพระยา cruises นะครับ ซึ่งได้ถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ วันนี้ที่ลืมไม่ได้นะครับ กราบขอบพระคุณพี่จิตร พี่ติ่ง และก็ทีมงาน Crow Magazine ซึ่งให้ voucher ตรงนี้มาด้วยนะครับ รวมทั้งเดอะเจ้าพระยา cruises ด้วยนะครับ โอมขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กันช่วงนี้โอมยังพักร้อนที่เมืองไทยอยู่นะครับ แล้วก็เดือนหน้าโอมจะเดินทางกลับไปที่ต่างประเทศไปรอบโลกอีกครั้งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามอีกครั้งครับ เดี๋ยวโอมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาฟังเพื่อนขอบคุณ Crow Magazine ครับผม เพราะว่าเราบังคับโครมีอะไรบ้างครับ
โครแซบเวอร์ครับ
เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้อง ใครที่มาชมคลิปนี้แล้วนะครับ กลับไปตามหาแผงหนังสือนะฮะ เล่มละ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รับรองอ่านแล้วคุณจะได้มากกว่าที่คุณคิดนะครับ ราคาเบาๆ แต่ว่าคุณภาพครับเล่มจริงๆครับ โอมขอฝากคอลัมน์โอมด้วยนะครับ Black Town ด้วยฮะ ขอบคุณสำหรับเมืองขอบคุณเมืองไทย เห็นธงชาติไทยแล้ว ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ อันนี้ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์เลยครับ ฟ้าแลบจริงๆครับ